ไงบ้างครับกับการแต่งกายของนักศึกษาในสมัยนี้ครับ
ค่ะการแต่งกายในสมัยนี้นะคะก็ สำหรับภาพรวมก็มันก็ดู ไม่ค่อยมิดชิดเท่าไหร่หรือว่านักศึกษาก็ใส่สั้นไปแต่ว่าสำหรับโรงเรียนเรานะคะพี่คิดว่าโรงเรียนเรามันกฎเยอะเกินไปหรือเปล่าสำหรับเคร่งครัดค่ะ
อ่า เคร่งครัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อย่างเรื่องกระโปรงเรื่องรองเท้าน่าจะแบบว่าอย่างรองเท้าก็น่าจะให้ใส่ที่หลากหลายกว่านี้ค่ะ
อ๋อใส่ส้นสูงอย่างเดียวมันก็ปวดขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ๋าน่าจะมีให้ใส่รองเท้าผ้าใบหรือว่าถ้าเกิดว่ากลัวนักศึกษาเขาใส่มา
อ๋อ
เยอะแยะมากก็กำหนดสีล้วนสีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
อย่างมหาลัยอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะคำถามข้อที่สองนะครับถ้าเกิดให้แต่งตัวเรียบร้อยอย่างโรงเรียนเราเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยมาตลอดเนี่ยทำได้ไหมครับหรือว่าทำไม่ได้
ก็พี่ก็ว่านักศึกษาทุกคนก็ทำได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะขัดใจนักศึกษาไปนิดนึงเพราะเราก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นแต่งกายเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามข้อสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเห็นแบบนักศึกษาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเดินผ่านมาเงี้ยครับโอ้โหฟิตมาเลยกางเกงก็ฟิตฟิตรัดรัดพี่จะอุทานได้ไงครับเอาสักสามคำหรือเยอะกว่านั้นก็ได้ครับ
พี่ว่ามันก็น่าดู
เอาเป็นอย่างนั้นไปขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พี่มีความคิดเห็นยังไงกับการแต่งกายของนักศึกษาในสถาบันบ้าง
ตามส่วนตัวพี่ก็ ถ้ามาศึกษาในสถาบันนี้ก็คิดว่าการแต่งกายของที่นี่เป็นระเบียบที่สุดแล้วเท่าที่เคยไปสถานที่ข้างนอกมา เพราะว่าตอนไปสอบแข่งไปสอบที่ขอนแก่นก็เห็นว่าการแต่งกายของเราถูกระเบียบที่สุด
แล้ว พี่มีความคิดเห็นยังไงว่าให้เราแต่งกายถูกระเบียบตลอดนี่พี่ทำได้ไหมหรือว่ามันอึดอัดจนทำไม่ได้ครับ
พี่ว่าทำได้ง่ายง่ายมากขึ้นอยู่กับว่านักศึกษาจะปฏิบัติหรือเปล่า
แล้วในทางกลับกันถ้าเกิดเห็นแบบนักศึกษาชายหรือนักศึกษาหญิงแต่งกายไม่ถูกระเบียบเดินมาอย่างผู้หญิงใส่ชุดฟิตฟิตรัดๆหรือผู้ชายแบบใส่กางเกงสแล็กขาเดฟมาอะไรอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
พี่ขอสามคำได้ไหม
ได้ค่ะอาจจะอุทานว่าอะไร
มากไปไหม
อ่ะน้องรู้สึกยังไงบ้างครับกับการแต่งกายของนักศึกษาในสมัยนี้
รู้สึกชอบค่ะ แล้วก็มันเป็นการแต่งกายที่ถูกระเบียบนะคะ
อ๋อแบบ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยดูน่ารักเวลาใส่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็ชอบเวลาแต่งกายให้เป็นระเบียบ เวลาคนมองก็จะได้รู้ว่าเรามีระเบียบ
คำถามข้อต่อไปนะครับถ้าเกิดให้น้องแต่งกายเรียบร้อยมาโรงเรียนทุกวันเนี่ยน้องรู้สึก อึดอัดไหมหรือว่าทำได้ไม่มีปัญหาต้องมาติดตุ้งติ้งมาใส่กระดุมอะไรอย่างนี้รู้สึกเหนื่อยไหมครับให้ทำมาโรงเรียนทุกวันเนี้ย
ก็เหนื่อยบ้างนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ในการแต่งกายของเรามันก็เยอะมากเลย
แต่ใส่แล้วก็ดูสวย
ค่ะใส่เข้าไปแล้วมันก็ดูเรียบร้อยดูสวยอะไรประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดให้ทำมาทุกวันเนี่ยทำได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
อ่ะคำถามข้อสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเห็นคนแต่งกายไม่เรียบร้อยเดินผ่านมาน้องจะอุทานว่าไงครับขอสามคำก็ได้หรือมากกว่านั้นก็ได้
น่ารังเกียจ
เฮ้ยแรงอ่ะ พี่รู้สึกยังไงบ้างครับกับการเครื่องแต่งกายของเรียนเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าแต่งตัวเป็นระเบียบดีค่ะ
อ่ะข้อสองนะครับถ้าเกิดให้แต่งตัวเรียบร้อยมาเรียนเนี้ยทำได้ไหม
ทำได้ค่ะเป็นเรื่องง่ายค่ะ
ข้อสุดท้ายนะถามว่าถ้าเกิดเห็นนักศึกษาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเดินผ่านมาน้องจะอุทานว่ายังไง
คุณแม่ไม่ปลื้มค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องรู้สึกยังไงอ่ะคิดยังไงกับเครื่องแบบนักศึกษาบ้างครับ
เรียบร้อยดีนะคะ
รู้สึกน้องเหรอครับ
ก็
นั่นนั่นนั่น
ดูสวยดีค่ะไม่เหมือนที่อื่น
ดูสวยดี น้องรู้สึกว่ายังไงบ้างครับกับเครื่องแต่งกาย
ก็เรียบร้อยน่ารักดี
แล้วน้อง มีความคิดเห็นไงว่าถ้าเกิดให้แต่งกายด้วยชุดนักศึกษามาทุกวันเนี่ยน้องทำได้หรือเปล่าหรือว่าทำไม่ได้ยังไง
ได้แน่นอนค่ะไม่มีปัญหา ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดเห็นนักศึกษาแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือว่าแต่งตัวผู้หญิงฟิตมาเลยแบบหน้าอกเป็นหน้าอกก้นเป็นก้นผู้ชายเดินแบบเป้ารัดๆมาจะอุทานว่าอะไรอ่ะ
ก็แน่นฟินเปีย มันตุงจัง กลับไปเปลี่ยน
อ่ะน้องรู้สึกยังไงบ้างครับกับการแต่งกายของนักศึกษาในสมัยนี้
ก็รู้สึกในความคิดของตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่าจะแต่งกายโป๊ไปไหน แต่งกายโป๊ทำไม อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อให้แต่งกายเรียบร้อยทำไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วคำถามข้อสองถ้าเกิดให้น้องแต่งกายเรียบร้อยมาเรียนทุกวันทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
ให้มาติดตุ้งติ้งมาติดกระดุมนี้ไม่ลำบาก
ไม่เลยค่ะ มันถ้าเราแต่งกายดีแล้วมันทำให้เราสวยสง่าค่ะมีทำให้เรามีระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ
อ่ะข้อสุดท้ายถ้าเกิดเห็นแบบเดินมาเลยฉันโป๊ฉันเซ็กซี่น่าแบบแต่งตัวไม่เรียบร้อยน้องจะอุทานว่าอะไร
ทำเพื่อใคร
อ่า ขอบคุณครับ น้องรู้สึกยังไงบ้างครับกับเครื่องแต่งกายของโรงเรียนเรา
ก็ น่ารักค่ะ
อ่ะคำถามข้อต่อไปนะรู้สึกยังไงบ้าง กับเครื่องแต่งกายเนี่ยถ้าให้เรามาใส่มาโรงเรียนทุกวันเนี่ยใส่มาได้ไหม
ได้
ได้แน่นอนนะไม่มีปัญหาอะไรไม่อึดอัดไม่อะไรเลย
ค่ะ
คำถามข้อสุดท้ายนะถ้าเกิดเห็น นักศึกษาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเดินผ่านแบบแต่งตัวแบบรัดๆมากางเกงรัดๆเนี้ยให้อุทานได้จะอุทานว่าอะไร
ไม่น่ารัก
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างครับกับชุดนักเรียนในสมัยนี้คิดว่ามันเป็นยังไงอ่ะมีรูปแบบเป็นยังไง แบบใส่แล้วดูดีไหมแล้วก็การแต่งกายของนักเรียนสมัยนี้ดูแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
ค่ะก็ ถ้าพูดถึง ในสมัยนี้นะคะ ก็ดีค่ะ แต่ว่าบางสถาบันเฉยๆค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสถาบันเราก็อยากให้ เปลี่ยนเสื้อนักเรียนผู้หญิงให้เป็นเสื้อแขนยาว
อ๋อมีเสื้อแขนยาวแบบปวสอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับแล้วทางนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับก็สมัยนี้ก็ผู้ชายก็ แต่งตัวมันก็ดูดีแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดให้แต่งกายด้วยชุดนักเรียนมาโรงเรียนทุกวันเนี่ยรู้สึกอึดอัดไหมครับแบบอยากใส่ชุดเล่นมาโรงเรียนบ้างไม่อยากใส่ชุดนักเรียนทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะ
ใส่มาทุกวันได้เป็นปกติอะไรเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมุติ แบบเห็นเลยเดินมาผู้ชายใส่กางเกงรัดๆผู้หญิงใส่เสื้อรัดๆมาเนี่ยเห็นแล้วอุทานได้สามคำจะอุทานว่าอะไรครับ
อุ้ยอุบาทอย่างนี้เหรอ <laughs> บอดมั้ง
แรงแรดแรด
อ่ะขอบคุณครับ พี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนักศึกษาบ้างครับ
ค่ะสำหรับเครื่องแต่งกายของโรงเรียนสันพลนะคะ ก็คิดว่า ก็ดีค่ะ เพราะว่าทำก็แต่งกายก็เครื่องแต่งกายก็ดีนะคะ
อ่ะคำถามข้อสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเห็นนักศึกษาแต่งตัวไม่เรียบร้อยหรือว่าแต่งตัวฟิตๆน่ะนักศึกษาผู้หญิงแต่งกายฟิตๆหรือผู้ชายกางเกงรัดๆอ่ะจะอุทานว่าอะไรครับ
งามมาอย่างวะ
เอออะไรได้
โอโอโปโนโปโนค่ะ
น้องรู้สึกยังไงบ้างครับกับการแต่งกายของนักศึกษาในสมัยนี้
ถามว่าทุกสถาบันเลยใช่ไหมถามว่า
ใช่ครับภาพรวมแบบเครื่องแต่งกายของแต่ละสถาบันมันดูเรียบร้อยหรือว่ายังไง
ถามแล้วเนาะว่ารู้สึกอย่างไรมันก็ไม่เหมาะสมนะรู้สึกเสียใจนิดๆเพราะว่าวัฒนธรรมของเราเป็นวัฒนธรรมที่ต้องดีงามต้อง รักนวลสงวนตัวไม่ใช่ว่าจะต้องมาเปิดเผยให้คนอื่นดูแม้กระทั่งว่าการแต่งกายในเรื่องของกระโปรงจะสั้นมากก็ดูว่าเวลารถเดินผ่านไปผ่านมาเวลารถวิ่งก็สามล้อก็เห็นหมดก็มันไม่สมควรเนาะเราควรที่จะรัก สงวนของเราไว้เพื่อให้ที่แฟนเราหรือคู่แต่งงานของเรานั้นดูเท่านั้นใช่มันไม่เหมาะสมที่สุดเลย
ให้แฟนเราดูคนเดียว อันนี้เดินไปไหนใครก็เห็นหมด
ใช่มันน่าเกลียดมาก
แล้วถ้าเกิดถามน้องว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยมาโรงเรียนตลอดเนี่ยทำได้หรือเปล่า
ได้เพราะว่าผมก็แต่งตัวเรียบร้อยทุกวันอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดให้คนอื่นทำคิดว่าคนอื่นจะทำได้ไหม
คงเป็นไปได้ยากประมาณสัก 80% เพราะว่าคนอื่นความคิดของมันไม่ตรงกันด้วยเนาะบางคนว่าแบบนี้จะสวยแบบนี้มันอาจจะไม่สวยเนาะ
แล้วถ้าเกิดน้องแบบเห็นเดินผ่านมาผู้ชายใส่กางเกงแบบรัดเป้าตุงมาเลยหรือว่าผู้หญิงแต่งตัวมาแบบกระดุมปริเงี้ยน้องจะเห็นแล้วน้องอยากอุทานว่าอะไร
ช่างกล้าเนาะพูดอย่างนี้แหละ
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหน